เวลาที่เราพูดถึงเรื่องสมองนั้นนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะคิดไม่ถึงก็คือมันเริ่มต้นตั้งแต่อาหารที่เรากิน เวลาที่เราพูดถึงเรื่องสมองนั้นนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะคิดไม่ถึง ว่าวงจรที่เราพูดถึงเรื่องสมองนั้นแท้ที่จริงแล้วนั้นมันเป็นวงจรครบ วงจรเลยนะครับเริ่มจากอะไรนะครับก็คือมันเริ่มต้นตั้งแต่อาหารที่เรากิน นะครับมันลงไปที่ลำไส้ มันไปผ่านตับนะครับจนกระทั่งไปถึงสมองและจะออกมาว่าเป็นสมองดีหรือสมองไม่ดีสมองเสื่อมเร็วแค่ไหนนะครับ เรามาพูดถึงตัวแรกก่อนนะครับคือตัวแรกเลยก็คือชนิดของอาหาร ชนิดของอาหารนั้นนะครับจะเรียกว่าเป็นอาหารร้อนแรง คำว่าอาหารร้อนแรงคืออะไรนะครับอาหารร้อนแรงก็คืออาหารที่เมื่อรับทานเข้าไปแล้วนั้นก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นได้ นะครับการอักเสบที่เกิดขึ้นได้ตรงนั้นเองนะครับมีการคำนวณหรือมีการวิเคราะห์จากหลายสถาบันด้วยกันเองในอาหารทั้ง สามสิบเก้า กลุ่มนั้นนะครับสามารถจัดระบุได้นะครับว่าตัวไหนเป็นอาหารร้อนแรงซึ่งตัวอาหารร้อนแรงเหล่านี้เองคืออะไรบ้างนะครับก็คือเนื้อทั้งหลายแหล่ นะครับที่เราอาจจะเรียกว่าเนื้อแดงและเนื้อแดงตรงนั้นเองนะครับยิ่งมีการปรุงแต่งให้เก็บได้นานขึ้นรสชาติอร่อยขึ้นตัวนั้นเองนี้จะยิ่งร้อนแรงหนักขึ้นไปใหญ่ซึ่งอาหารร้อนแรงเหล่านี้เองนะครับคือพวกเนื้อต่างๆเหล่านี้เมื่อตกลงไปถึงลำไส้นะครับจะทำให้มีจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่เป็นตัวร้ายๆหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวนะครับเพาะบ่มขึ้นมามหาศาลและก็สร้างสารอักเสบขึ้นมา สารอักเสบเหล่านี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นก็คือทำให้ผนังลำไส้นั้นมีรูรั่วและสารอักเสบเหล่านี้ก็ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในเลือดและไปสู่อวัยวะทั้งหลายแหล่ทั่วร่างกายและมีหนำซ้ำเองสารอักเสบตรงนั้นเองนะครับจะไปกระตุ้นเซลล์ที่เยื่อบุผนังลำไส้ให้มีการสร้างโปรตีนบิดเกลียวซึ่งโปรตีนบิดเกลียวตรงนี้เองก็จะวิ่งเคลื่อนตัวนะครับผ่านเส้นประสาทที่เชื่อมระหว่างลำไส้ไปถึงสมองและในที่สุดแล้วเองก็จะไปสะสมสมองอีกทางหนึ่ง ทีนี้การอักเสบตรงนี้ไปทำอะไรต่อการอักเสบตรงนี้นะครับนึกถึงภาพว่าเมื่อมันวิ่งเข้าไปในกระแสเลือดมันก็ไปทำลายหลอดเลือดทำให้ผนังหลอดเลือดนั้นเหมือนกับถลอกไป เพราะฉะนั้นเมื่อผนังหลอดเลือดถลอกแล้วก็จะเกิดการอักเสบต่อไปทำให้เกิดมีเส้นเลือดตีบหรือหลอดเลือดตีบและในขณะเดียวกันถ้าหากว่าหลอดเลือดนั้นเองไม่ดีก็คือส่งน้ำส่งอาหารไปให้สมองไม่ได้ และที่มันผ่านตับนั้นนะครับก็มีอีกประการหนึ่งคือตับนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยตับเองเป็นตัวฟอกพิษ เป็นตัวล้างพิษที่ทำให้เราอยู่ได้ แต่ว่าตับก็มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตับเองจะเป็นตัวจับตัวย่อยตัวรับ เอ่ออาหารที่มีประโยชน์ ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือน้ำมันปลาที่เราทานนะครับ อาจจะไม่ต้องซื้อหาที่ไหนก็ได้นะครับ ทานปลาที่มีมันๆนะครับ พวก พวกนี้เองนะครับ น้ำมันปลาเหล่านี้ก่อนที่จะเข้าสมองได้นั้นจะต้องถูกย่อยกลายเป็นน้ำมันปลาตัวจิ๋วๆก่อน และถึงจะส่งผ่านเส้นเลือดเข้าหาสมองได้ ทีนี้ถ้าหากว่ามีการอักเสบเหล่านี้เกิดขึ้นและเริ่มมีกระบวนการสมองเสื่อมเพาะบ่มขึ้น กระบวนการย่อยให้เป็นน้ำมันปลาตัวจิ๋วเหล่านี้เองจะบกพร่องไปหมดเลย และพร้อมกันนั้นเองการส่งน้ำส่งอาหารไปถึงสมองนั้นก็จะเสียหายหมด และการอักเสบนั้นเมื่อเข้าไปทะลุถึงสมอง ตอนนี้จะมีการอักเสบวงจรที่สองเกิดขึ้น วงจรแรกเรียนให้ทราบแล้วนะครับ คือวงจรที่เกิดขึ้นในร่างกาย การอักเสบนั้นเมื่อเข้าไปถึงสมองนั้นจะทำให้เกิดมีการอักเสบระลอกที่สองปะทุขึ้นนะครับ โดยการที่ไปกระตุ้นเซลล์ ซึ่งเซลล์ที่อยู่ในสมองตรงนี้เองแท้ที่จริงแล้วนี่เป็นตัวที่คอยเก็บกวาดขยะ ก็คือคอยทำลายขยะ แต่ทีนี้การอักเสบตัวที่สองที่เกิดขึ้นในสมองตรงนี้เอง ตัวเก็บขยะหรือรถขยะตัวนั้นเองนะครับ กลับทำงานรุนแรงขึ้น ก็คือแทนที่จะเก็บขยะอย่างมิดชิดนั้นก็คือเผาไฟขยะเลย เมื่อเผาไฟขยะเลยตรงนั้นเอง สมองส่วนที่ดีๆนั้นก็เลยถูกเผาไปด้วย และในขณะเดียวกันการอักเสบที่เกิดขึ้นตรงนี้เองจะไปกระตุ้นนะครับ คนที่เริ่มมีสมองเสื่อมเพาะบ่มอยู่แล้วให้มีการสร้างโปรตีนพิษบิดเกลียวมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็จะทำให้เกิดมีปรากฏการณ์ของโรคสมองเสื่อมและสมองเสื่อมนั้นไปเร็วขึ้น เราต้องเรียนรู้พวกนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเพื่อสุขภาพเรายั่งยืนและสมองมั่นคงนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า และเพื่อไม่ให้ครอบครัวเราต้องรับภาระและเพื่อสังคมและประเทศชาติของเรานะครับ